วันนี้โบนัสขับรถผ่านเส้นบางบอน1แล้วมาเจอร้านเบเกอรี่ร้านนี้ เฮ้ย นี่มันร้านดังที่เขาว่ากันว่าขนมอร่อยแล้วก็ราคาดีงามมาก รีบแวะเลยสิคะ ไม่ต้องลังเลใด ๆ ในร้านมีขนมให้เลือกเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ขายทั้งปลีกและส่งเลยนะ มีทั้งพวกขนมปังคุกกี้คอนเฟลกหรือจะเป็นเมนูขายดีอย่างเค้กไข่ไต้หวัน ดูสิคะทุกคนราคาดีงามมากจริง ๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายก็สามารถรับไปขายต่อได้ด้วยนะคะ ถ้าต้องการรับในจำนวนมากๆ ก็สามารถแจ้งทางร้านไม่ต้องติดแบรนด์ร้านได้นะคะ ใครที่อยากขายขนมหรือพวกเบเกอรี่ในแบรนด์ของตัวเอง ร้านนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยล่ะค่ะ สต็อกเขาแน่นจริง ขนมของทางร้านเขาอบสดใหม่ทุกวันใช้วัตถุดิบคุณภาพดี และไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะอ้อแล้วทางร้านเขารับจัดชุดของว่างด้วยนะทุกคน ใครที่ต้องการแบบรีบด่วนหรือว่าต้องการรับทันที ทางร้านเขาก็จัดให้ได้ไม่เป็นปัญหาเลย และนี่ก็คือโซนขนมเค้กค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก ละลานตาไปหมดจนเลือกไม่ถูกเลย ใครที่กำลังมองหาเค้กวันเกิด แนะนำร้านนี้เลยนะคะ ราคาดีงามมาก ตอนนี้ร้านเขามีโปรโมชั่นสมัครสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าในราคาส่งค่าสมาชิกแค่100เดียวเองนะ ร้านเขามีหลายสาขาตามนี้เลยค่ะ และแน่นอนสายกินอย่างฉันก็สมัคร member เพื่อซื้อราคาส่งทันทีค่ะ ใครที่ขับรถมาสามารถเข้าไปจอดรถในตลาดที่อยู่ข้างร้านได้เลยนะคะ มากัน ร้านขนมค่ะ